เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ สี่ร้อยสี่สิบหก ไม่เป็นไร คุณท่านส่งพูดนิ่งๆว่า พอดีว่าจะเอาบัตรเชิญมาให้หมอเทพสื่อด้วย จะเชิญเขามางานเลี้ยงวันเกิด พูดจบก็ชี้ไปทางประตูของจี้ซื่อถังแล้วพูดว่า ไปพาผมเข้าไปข้างใน ในตอนนี้เสินเสี่ยวเจ้าก็กำลังยุ่งอยู่ที่ด้านนอกของจี้ซื่อถัง พอเห็นคุณท่านส่งมาก็รีบเดินเข้ามาแล้วพูดอย่างเคารพว่า คุณท่านส่งมาได้อย่างไรคะเนี่ย ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าคะ คุณท่านส่งก็ไอแล้วก็ยิ้มว่า <coughs> คนแก่แล้วร่างกายก็แย่ลงทุกวัน ช่วงนี้อากาศเย็นลง ดูเหมือนว่าผมจะป่วยนิดหน่อย ก็เลยมาหาคุณตาคุณเสียหน่อย จะให้จัดยาให้สักหน่อย เสินเสี่ยวเจ้าก็รีบตอบว่า เชิญด้านในก่อนค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปตามคุณตาให้ พูดไปเสินเสี่ยวเจ้าก็เชิญคุณท่านส่งเข้าไป พอคุณท่านส่งนั่งลงก็เลยเข้าไปเรียกสื่อเทียนฉีด้านใน พอได้ยินว่าคุณท่านส่งมา สื่อเทียนฉีก็เลยรีบวางงานที่ทำอยู่ แล้วรีบเดินออกมา สื่อเทียนฉีมองว่าเย่เฉินเป็นผู้มีพระคุณตลอดเวลากับคุณท่านส่งเอง ก็ซาบซึ้งอยู่ไม่น้อย เพราะเขาตนถึงได้รู้จักกับเย่เฉิน ก็ตอนที่คุณท่านส่งป่วยหนัก แล้วรับคำเชิญของช่องลงวีไป เพื่อมาดูอาการของคุณท่านส่ง ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ เขาก็คงไม่มีโอกาสได้รู้จักกับเย่เฉิน ดังนั้นในใจของเขายังจดจำพระคุณของคุณท่านส่งอยู่ตลอดเวลา ในตอนนี้สื่อเทียนฉีก็เพิ่งเดินออกมา พอคุณท่านส่งเห็นสื่อเทียนฉีนั้นก็อึ้งจนพูดไม่ออก เขาไม่คิดเลยว่าสื่อเทียนฉีจะเปลี่ยนมาหนุ่มได้ขนาดนี้ ที่พบครั้งก่อนนั้นสื่อเทียนฉีเป็นหมอแก่ๆคนหนึ่ง ผมเผ้าหนวดเขาขาวโพลน แต่ตอนนี้ผมงอกก็เปลี่ยนเป็นสีดำกว่าครึ่ง สีดำเงางาม รอยเหี่ยวย่นจากความแก่ชราก็เบาบางลงไปเยอะ ร่างกายที่เหี่ยวแห้งก็มีน้ำมีนวลขึ้นมา เห็นเป็นเลือดฝาด กำลังวังชาเต็มเปี่ยมอย่างเห็นได้ชัด สื่อเทียนฉีในตอนนี้เดิมทีอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว เนื่องจากดูแลตัวเองดี ดังนั้นดูไปแล้วจะเหมือนคนอายุเจ็ดสิบ แต่ตอนนี้มองดูแล้วสื่อเทียนฉีเหมือนกับอายุน้อยกว่าหกสิบ ในสายตาของคุณท่านทรง มันเหมือนกับคนแก่กลับกลายเป็นเด็กอีกครั้ง เขาไม่เข้าใจว่าสื่อเทียนฉีทำได้อย่างไร ภายในไม่นานก็ทำให้หนุ่มขึ้นได้อย่างมาก พอมองมองเขาแล้วหันมามองตนเอง ตอนนี้ตนเองแปดสิบแล้ว อายุต่างกับสื่อเทียนฉีแค่เพียงสิบปี แต่ว่าตนเองเคยล้มป่วยไป ดังนั้นหลังจากที่ตนเองอาการดีขึ้นแล้ว ก็เลยดูทำให้แก่ลงไปมาก ตอนนี้มาเทียบกับสื่อเทียนฉีที่หนุ่มขึ้นสิบปี ก็เหมือนว่าทั้งสองห่างกันมาก คุณท่านส่งก็นั่งลงด้วยความตกใจ เขาลุกขึ้นอย่างโซซัดโซเซแล้วถามอย่างสงสัยว่า น้องซื่อไม่เจอกันหลายวันทำไมคุณเปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะ วันนี้เห็นคุณเหมือนจะหนุ่มขึ้นยี่สิบปีเลยนะเนี่ย ไม่ทราบว่ามีวิธีไม่ธรรมดาอะไรมาดูแลสุขภาพหรือเปล่า ซื่อเทียนฉีก็รีบยกมือคำนับ แล้วพูดว่า พี่ซ่งที่ผมมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้มีความโชคดีได้โชคช่วย คุณท่านซ่งได้ยินดังนั้น ในใจก็อิจฉาไม่น้อย เขาก็หวังว่าตนจะมีความโชคดีเหมือนกับซื่อเทียนฉีบ้าง ต่อให้เขาจะต้องสูญเสียเงินทองทั้งหมดเขาก็ยอม ดังนั้นเขาก็เลย ดังนั้นเขาก็เลยเรียกลุงวี ถอยออกไปก่อน เหลือเพียงตนเองกับซื่อเทียนฉี จากนั้นก็ค่อยๆถามว่า น้องซื่อไม่ทราบว่าจะแอบบอกหน่อยได้ไหมว่าโชคดีที่ว่านั้นมันเป็นอย่างไรหรือ ซื่อเทียนฉีก็พูดขอโทษว่า ขอโทษพี่ซ่งด้วย ผมได้รับปากคนอื่นไว้ว่าเรื่องนี้บอกใครไม่ได้ คุณท่านส่งได้ยินดังนั้น ดวงตาก็เป็นประกายแล้วพูดถามว่า ที่น้องบอกว่าเป็นโชคดีวาสนานั่น ใช่อาจารย์เย่หรือเปล่า บทที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คุณท่านส่งก็ไม่ได้โง่ โชคอะไรที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งอ่อนเยาว์ได้เป็นสิบปี คาดว่าเรื่องมหัศจรรย์เช่นนี้ในเมืองจิ้นหลิง คงจะมีเพียงคนเดียวที่สามารถทำได้ คนคนนั้นก็คือ เย่เฉินอาจารย์เย่ ถึงแม้ว่าสื่อเทียนฉียังไม่ตอบ แต่ในใจคุณท่านส่งก็มั่นใจ สื่อเทียนฉีน่าจะได้รับอะไรดีๆสักอย่างที่อาจารย์เย่ให้ไว้ ถึงได้เปลี่ยนมาหนุ่มขึ้นขนาดนี้ ซื่อเทียนฉีในตอนนี้ก็มีสีหน้าเลิกลัก ไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์เย่ เขาจะไม่พูดเรื่องอายุวัฒนะออกไปแน่นอน เพราะถึงอย่างไร เมื่อวานนี้อาจารย์เย่เพิ่งเตือนตัวเองว่าห้ามบอกใครเด็ดขาด แต่ว่าตอนนี้คุณท่านส่งเดาออกแล้วก็เลยทำตัวไม่ถูก เขาเห็นคุณท่านส่งทำหน้ามั่นใจก็เลยพูดอย่างเคอะเขินว่า พี่ส่งครับ เรื่องนี้พี่เดาออกเองนะครับ อย่าไปบอกอาจารย์เย่ว่าผมเป็นคนพูด อาจารย์เย่ไม่ให้ผมบอกใคร คุณท่านส่งได้ยินดังนั้น ในใจก็ยิ่งมั่นใจกับการเดาของตนเอง คนที่ให้ของดีกับสื่อเทียนฉีไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนที่ตนเองอยากจะให้มาเป็นหลานเขย เย่เฉิน อาจารย์เย่นี่เอง ในใจคุณท่านส่งตอนนี้ก็อิจฉาอย่างมาก ถึงขนาดนี้อิจฉามากจนแอบมีความริษยาอยากได้อยู่เล็กน้อย มีหรือเขาจะไม่อยากเป็นแบบซื่อเทียนฉี คนอายุเจ็ดสิบแต่ดูไปแล้วเหมือนคนหกสิบ มีหรือเขาจะไม่อยากมีอายุที่มากขึ้นเป็นสิบปีหรือมากกว่านั้น คนเราพอถึงตอนแก่ชราก็ยิ่งกลัวตาย กลัวแก่มันเป็นธรรมชาติของคน ใครก็ไม่อาจหลบหนีได้พ้น คุณท่านส่งก็เช่นเดียวกัน เดิมทีเขาเพิ่งหายจากอาการป่วย ร่างกายก็ยังมีปัญหาอยู่ไม่น้อย ถึงแม้เย่เฉินจะบอกว่ายาวิเศษนั้นที่ตนเองมา จะสามารถทำให้ตนเองอยู่ได้อีกหลายปี แต่ว่ามันทำให้ตนเองมีชีวิตต่อไปได้เท่านั้น ไม่สามารถทำให้ตนเองเหมือนกับซื่อเทียนฉีที่มีร่างกายที่หนุ่มขึ้นเป็นสิบปี ดังนั้นคุณท่านส่งก็อดที่จะถอนหายใจ เอ้ย ออกมายาวๆแล้วพูดว่า ไม่คิดเลยว่าอาจารย์เย่จะมีความสามารถมากเช่นนี้ ซื่อเทียนฉีก็พูดหน้าแข็งขรึมว่า อาจารย์เย่อยู่ในวงการการแพทย์ถือได้ว่าเป็นขั้นเทพแล้ว ในชีวิตผมนี้เกรงว่าจะไปถึงจุดนั้นไม่ได้แล้ว คุณท่านส่งก็พูดจากใจว่า ถ้าอาจารย์เย่สามารถให้ของดีเช่นนั้นกับผม ก็คงจะดีมาก ผมยอมตอบแทนด้วยเงินหมื่นล้าน ถึงแม้ว่าจะกล่าวเช่นนี้ แต่ในใจของคุณท่านส่งก็รู้ดีว่า ตนเองไม่สามารถไปเสนอเช่นนี้ให้กับอาจารย์เย่ได้โดยตรง ด้านหนึ่งก็จะเป็นการหักหลังสื่อเทียนฉี อีกด้านก็จะเป็นการเสียมารยาทกับอาจารย์เย่ ดังนั้นของดีเช่นนี้คงทำได้เพียงรอโอกาสที่เหมาะสม ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจรีบร้อน และโอกาสที่เหมาะสมที่สุดก็คือทำให้อาจารย์เย่มาเป็นหลานเขยของตนเอง ถ้าช่วงวันถิงแต่งงานกับเขาได้ ตนเองยังจะต้องกังวลกับของดีอะไรอีกเล่า แต่เสียดาย ตอนนี้ช่วงวันถิงไม่ได้มีอะไรคืบหน้าพัฒนากับเย่เฉินเลย นี่ทำให้คุณท่านทรงกังวลอยู่ไม่น้อย จะว่าไปก็คงต้องหาวิธีทำให้วัยรุ่นสองคนนี้เข้ากันให้ได้ ต่อให้ตระกูลส่งต้องทุ่มกำลังทั้งหมดเสียศักดิ์ศรีทั้งหมด เพื่อให้ช่วงวันถิงได้เป็นคนรักของเย่เฉินก็ยอม เนื่องจากในใจเขารู้ดี ขอเพียงตระกูลซ่งมีความสัมพันธ์ในอีกระดับหนึ่งกับเย่เฉิน ตนเองไม่เพียงได้รับประโยชน์รวมถึงช่วงวันถิงด้วย คนทั้งตระกูลซ่งก็จะได้รับประโยชน์ไปทั้งชีวิต บทที่ ส สี่ร้อยสี่สิบแปด ในตอนที่ใจของคุณท่านส่งตัดสินใจแล้วนั้น สื่อเทียนฉีก็เอ่ยปากถามขึ้นมาว่า พี่ส่งครับ วันนี้พี่มาที่นี่ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าครับ คุณท่านส่งก็มองสื่อเทียนฉีแล้วก็ตั้งสติขึ้นมาตอบว่า เอ้ยน้องสื่อ ดูพี่ตอนนี้สิ ร่างกายแย่ลงทุกวัน ช่วงนี้กำลังเข้าฤดูใบไม้ร่วง พอไม่ระวังก็ป่วยเข้าให้ ก็เลยมาหาน้องสื่อให้จัดยาให้เสียหน่อย สื่อเทียนฉีรีบตอบว่า เช่นนั้นเดี๋ยวผมจะจับชีพจรพี่เสียหน่อย ดูสิว่ามีปัญหาตรงไหน คุณท่านส่งก็ตอบรับแล้วก็ยื่นมือออกไป สื่อเทียนฉีเอานิ้วมาลงบนข้อมือของคุณท่านส่งเพื่อตรวจชีพจร แล้วก็ตรวจดูอาการต่างๆของคุณท่านส่ง เป็นเพียงอาการป่วยเพราะอากาศเย็นเท่านั้นก็เลยเบาใจ แค่ไม่สบายเพราะอากาศเย็นครับ เดี๋ยวผมจะจัดยาให้ พี่เอากลับไปกิน สองถึงสาม วันก็หายแล้ว ขอบใจน้องสื่อมาก คุณท่านส่งพยักหน้า แล้วก็เหมือนจะคิดอะไรออกเลยพูดว่า เออ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง คุณท่านส่งนิ่งไปแล้วพูดต่อไปว่า อีกสองวันจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของผม พวกเราพี่น้องรู้จักกันมานาน ต้องมาให้ได้เลยนะ ขณะพูด คุณท่านส่งก็หยิบเทียบเชิญชุบทองคำออกมา แล้วยื่นให้กับสื่อเทียนฉี สื่อเทียนฉีก็รับมาไว้ในมือและพูดตอบรับคุณท่านส่งว่า พี่ส่งวางใจเถอะครับ พอถึงวันงานผมจะไปแน่ พอพูดจบสื่อเทียนฉีก็รีบไปจัดยาให้กับคุณท่านส่ง เพื่อให้คุณท่านส่งเอากลับไป จากนั้นก็มาส่งที่ประตูจนถึงที่รถและขึ้นรถกลับไป ตอนที่คุณท่านส่งนั่งรถกลับไปบ้านตระกูลส่งนั้น อู่ตงไห่และอู่ฉินก็เพิ่งไปส่งอู่ฉีที่สนามบิน เพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปอยากกินอาหารบนเครื่องบิน พวกพยาบาลก็เลยรอเขากินอาหารจนเสร็จ แล้วก็ส่งเขาขึ้นเครื่องบินไป อู่ฉีฟื้นขึ้นมาจากภวังค์อีกครั้ง พอได้กลิ่นว่าตนเองเต็มไปด้วยกลิ่นปาก เขาก็ร้องไห้หาพ่อพูดสะอึกสะอื้นว่า พ่อครับ จะต้องมีใครทำร้ายผมอยู่เบื้องหลังแน่ พ่อจะต้องหาไอ้ตัวคนนั้นมาให้ได้ แก้แค้นให้ผมให้ได้นะ อู่ตงไห่ก็พยักหน้าแล้วตั้งใจพูดว่า วางใจเถอะเสี่ยวฉี พ่อจะหาตัวคนที่ทำร้ายลูกมาให้ได้ มันกล้าทำกับลูกเช่นนี้ พ่อจะทำให้มันทรมานแบบตายทั้งเป็น พูดจบอู่ตงไห่ก็สั่งว่า พอลูกกลับถึงบ้านแล้วก็อย่าเอะอะไปอยู่รักษาตัวที่บ้านพ่อจะหาหมอเก่งระดับโลกมารักษาแกเองจะต้องรักษาแกให้หายให้ได้ อูฉีสะอื้นให้พยักหน้าแล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปอย่างไม่อยากอำลาเครื่องบินส่วนตัวของตระกูลอู่บินขึ้นไปจากสนามบินจินหลิงอู่ตงไห่และอู่ฉินมองเครื่องบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วหายลับไปในก้อนเมฆจากนั้นอู่ตงไห่ก็เก็บสายตาหันมาพูดกับอู่ฉินว่าไปกลับบ้านตระกูลซ่งไปสู่ขอให้แก อู่ฉินก็ตื่นเต้นพูดว่าดีเลยครับพ่อเรื่องนี้จะต้องจัดการให้เร็วที่สุดชักช้าไม่ได้จะต้องรีบจัดการให้เรียบร้อย พูดจบอูฉินก็ถามอย่างกังวลว่าพ่อครับตระกูลซ่งจะไม่ปฏิเสธการสู่ขอของเราครั้งนี้ใช่ไหมครับ อูตงไห่พูดด้วยสีหน้ามั่นใจว่าแกเป็นลูกหลานคนโตของตระกูลอูมีลูกสาวตระกูลใหญ่ๆมากมายมาต่อแถวให้แกเลือกถึงแม้ว่าช่วงวันถิงจะสวยอยู่แต่กำลังตระกูลส่งนั้นด้อยกว่าเรามากนักคุณท่านส่งคงจะอยากให้ช่วงวันถิงแต่งกับแกมากแน่ๆจริงหรือครับอูฉินพูดอย่างดีใจว่าถ้าเป็นอย่างที่พ่อว่าคุณท่านส่งก็คงจะตอบรับ อูตงไห่ก็ยิ้มนิ่งๆแล้วพูดอย่างมั่นใจว่าลูกเอ้ยในเจียงหนานแกจะสู่ขอผู้หญิงคนไหนไม่มีทางไม่สำเร็จแกถูกใจชงวันถิงถือว่าตระกูลส่งโชคดีจะว่าไปแล้วเรื่องนี้ถือว่าพวกเขาได้ของสูงเลยนะเนี่ย พูดไปเขาก็พูดด้วยสีหน้าเย่อหยิ่งว่าแกเชื่อไหมว่าพอถึงบ้านตระกูลส่งแล้ว พอพ่อพูดเรื่องนี้ขึ้นมาคุณท่านส่งจะต้องรีบตอบรับอย่างแน่นอน อูฉินก็ยิ้มหน้าบานและพูดว่าพ่อครับเช่นนั้นพวกเราก็รีบกลับกันเถอะครับ อูตงไห่ก็ยิ้มยิ้มและพูดว่า แกก็เป็นถึงลูกหลานคนโตของตระกูลอูทำไมพอเจอช่องวันถิงเข้า ถึงใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยล่ะไม่ได้เรื่องเลย พูดไปดังนั้นอูตงไห่ก็สั่งอีกว่าเดี๋ยวพอพวกเราไปถึงบ้านตระกูลส่งแล้วแกต้องวางมาดเข้มๆเข้าไว้รู้ไหมต้องทำให้ตระกูลส่งได้รับรู้ว่าที่แต่งกับส่งวันถิงเป็นการแต่งกับคนที่สูงส่งกว่าเข้าใจไหมเข้าใจแล้วครับ บทที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ช่วงบ่ายณตระกูลซ่งอู่ตงไห่และอู่ฉินก็ตั้งใจเลือกของขวัญแล้วสองพ่อลูกก็รีบไปยังบ้านตระกูลซ่งคุณท่านซ่งรู้แล้วว่าพวกเขามายังเมืองจินหลิงและรู้ว่าลูกหลานของตระกูลเขาพบกับอะไรบ้าง ดังนั้นคิดไม่ถึงเลยว่าพวกเขาจะมาหาที่บ้านตนเองเร็วอย่างนี้แต่ว่าในเมื่อลูกชายคนโตและหลานคนโตของตระกูลอู่มาถึงที่คุณท่านซ่งก็ต้องเกรงใจเป็นธรรมดาเลยออกมาต้อนรับเอง อู่ตงไห่และอู่ฉินนั่งในห้องรับแขก คุณท่านส่งนั่งฝั่งตรงข้าม ลุงวีก็ยกน้ำชาให้กับคนทุกคน ยุ่งตัวเป็นเกลียว อู่ตงไห่เอาของขวัญจำนวนมากยกขึ้นมา แล้วก็ยกมือคำนับพูดว่า ไม่ได้พบอาซ่งมาตั้งนานเสียเลย ไม่คิดว่าอาซ่งยังร่างกายแข็งแรงดี ช่างน่าอิจฉาจริงๆครับ คุณท่านส่งก็ยิ้ม แล้วพูดว่าร่างกายผมไม่นับว่าแข็งแรงหรอก อย่างมากก็ยังสามารถทำอะไรเองได้ ยังไม่ตายง่ายๆ อู่ตงไห่รีบพูดว่า คุณอาซ่งช่างถ่อมตัวจริงๆ เขาก็พูดเสริมว่า คุณอาซ่งครับ ก่อนหน้านี้ได้ยินว่าร่างกายของคุณอาไม่ค่อยดี แต่ว่าวันนี้เห็นว่าสีหน้าก็สดใสดี ดูเหมือนว่าร่างกายจะดีขึ้นมากแล้ว คุณท่านส่งก็ยิ้มแย่ๆและพูดว่า ตอนแรกผมก็คิดว่าร่างกายจะดีขึ้นมากแล้ว แต่วันนี้ก็เพิ่งรับรู้ว่าผมยังไม่นับว่าดีขึ้นมากเท่าไรนัก อู่ตงไห่ได้ยินดังนั้นก็แปลกใจและพูดว่า คุณอาส่งครับ แล้วอย่างไรถึงจะเรียกว่าดีขึ้นล่ะครับ คุณท่านส่งก็ยิ้มยิ้มและพูดว่า สามารถกลับมาเหมือนสิบปีที่แล้วภายในคืนเดียวอย่างนั้นถึงจะเรียกว่าดีขึ้น ตอนที่พูดถึงประโยคนี้ ในหัวของคุณท่านส่งก็นึกถึงสื่อเทียนฉีที่ล้มล้างความคิดเก่าๆ และทำให้เขาต้องตกตะลึง ตั้งแต่กลับมาจากกีซื่อถัง ในใจเขาก็ยังคงนึกถึงไม่หยุด ถึงขนาดคาดหวังในใจ ตนเองจะได้มีวาสนาดีๆเช่นตอนไหนกันล่ะ จะได้ถือว่าไม่เสียชาติเกิด แต่ว่าอู่ตงไห่จะไปรู้อะไร ว่าเขาพบกับอะไรมา ยังนึกว่าเขาพูดล้อเล่น ก็เลยหัวเราะเสริมไปว่า มีคำพูดหนึ่ง ดอกไม้มีวันผลิบานอีกครั้ง แต่คนไม่มีทางกลับไปหนุ่มได้อีก คุณอาทรงหวังอยากจะหนุ่มขึ้นไปสิบปี ผมก็หวังเช่นกัน แต่เสียดาย สุดท้ายมันก็เป็นเพียงความหวัง ไม่สามารถเป็นจริงได้ คุณท่านส่งก็ยิ้มนิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ อู่ตงไห่คิดว่าไม่สามารถเป็นจริงได้ นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นกบในกะลา ไม่เคยพบกับมังกรในโลกมนุษย์อย่างอาจารย์เย่ ดังนั้นตนเองก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายปัญหานี้ให้กับเขา ดังนั้นคุณท่านส่งก็เลยถามว่า เออ ตงไห่ ลูกชายคนรองของแกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อู่ตงไห่ก็ถอนหายใจ เฮ้ย และพูดว่า ก็ยังเหมือนเดิมครับ ใช้ทุกวิธีทางแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น ผมได้ส่งเขาไปอยู่ที่ชูหางแล้ว พอพูดถึงเรื่องนี้ อู่ตงไห่ก็พูดอีกว่าที่ผมและเสี่ยวฉินยังไม่ได้กลับก็เพราะอยากรู้ว่าทำไมลูกชายคนรองของผมถึงได้เป็นเช่นนี้ ผมสงสัยว่าเขาจะถูกคนปองร้าย อาจจะเป็นไปได้ว่าถูกคนสะกดจิตอะไรสักอย่าง หรืออา หรืออาจจะเกี่ยวกับ หรืออาจจะเกี่ยวกับคาถาอาคมอะไรสักอย่างแน่ ในแถบเอเชียอาคเนย์ไม่ทราบว่าคุณอาซ่งพอจะรู้ไหมว่าในเมืองจินหลิงมีคนที่มีความสามารถด้านนี้หรือเปล่าครับ คุณท่านซ่งก็ส่ายหน้าและพูดว่าที่แกพูดถึงเรื่องคาถาอะไรนั่น อาก็เคยได้ยินมาบ้าง แต่ยังไม่เคยเห็นและไม่อาจตัดสินได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อูตงไห่ก็ตั้งใจพูดว่า คาถาอาคมคุณไสย เลี้ยงกุมารเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงแต่มันเป็นวิชาสายมืดคนที่ใช้ของพวกนี้ล้วนเป็นชั่วหรือไม่ก็อยากจะรวยหรืออยากจะเป็นลูกน้องคนใหญ่คนโตตระกูลใหญ่อย่างพวกเรา บทที่ สี่ร้อยห้าสิบ คุณท่านซ่งก็พยักหน้าและพูดว่าพวกตระกูลใหญ่มักจะเชื่อในหวงจุยโจวอี้แปดทิศนี่ถึงจะเป็นวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษชาวจีนเราสืบทอดไว้ให้ ส่วนพวกเศษสวะของเอเชียอาคเนย์พวกนั้นบอกตามตรงอาไม่สนใจพวกนั้นเลย อู่ตงไห่พูด เช่นนี้ก็หาเบาะแสอะไรไม่ได้เลย สถานการณ์เช่นนี้อยากที่จะหาคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังก็คงจะไม่ง่ายเลยพูดจบอู่ตงไห่ก็กำหมัดพูดว่า คุณอาส่งครับผมและเสี่ยวฉินว่าจะอยู่ในเมืองจินหลิงสักหลายวันหน่อยเพื่อสืบหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องไม่ทราบว่าคุณอาส่งจะสะดวกจัดการให้พวกผมอยู่พักที่บ้านคุณอาส่งสักหลายวันหน่อยได้ไหมครับ คุณอาส่งก็ยิ้มพูดว่า ซ่งอูสองตระกูลก็นับว่ามีไมตรีต่อกันเรื่องเล็กแค่นี้จะเกรงใจกันอีกหรือในเมื่อพวกแกมาแล้วอาก็จะทำหน้าที่ เป็นเจ้าบ้านอย่างเต็มที่เดี๋ยวอาจะให้คนรับใช้ไปจัดการเก็บกวาดห้องให้พวกแกก็พักกันตามสบายเลย คฤหาสน์ตระกูลซ่งเป็นจวนใหญ่ ชั้นหนึ่งมีสิบกว่าห้องทั้งคฤหาสน์เพียงห้องรับแขกก็มีตั้งแปดห้องจะจัดการให้สองพ่อลูกตระกูลอู่เข้าพักนั้นเป็นเรื่องเล็กอู่ตงไห่ได้ยินดังนั้นก็ดีใจจนเผยสีหน้าแล้วรีบพูดขอบคุณว่า ขอบคุณมากครับคุณอาซ่งพูดจบอู่ตงไห่ก็ลากอู่ฉินที่เงียบมาโดยตลอดเข้ามาหาตนเองแล้วยิ้มพูดว่า คุณอาส่งครับ ไม่ได้แนะนำให้อารู้จักเลยครับ คนนี้คือลูกชายผมครับ ชื่อ อูฉิน และก็เป็นผู้สืบทอดกิจการของตระกูลอู่ในอนาคตครับ อูฉินรีบโค้งคำนับพูดว่า ผมอูฉินสวัสดีคุณปู่ส่งครับ คุณท่านส่งก็ยิ้มพยักหน้าและพูดว่า ลูกหลานคนโตตระกูลอู่ช่างมีความสามารถเก่งกาจจริงๆ อู่ตงไห่ก็หัวเราะ <laughs> แล้วพูดว่า คุณอาส่งกล่าวเกินไปแล้วครับ จริงๆแล้วหลานชายหลานสาวของคุณอาก็เป็นยอดคนเหมือนกันครับ พูดจบเขาก็พูดอย่างใจจริงว่า โดยเฉพาะวันถิงไม่ได้เจอกันหลายปี เมื่อวานเธอมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล ผมแทบจะจำไม่ได้ ตอนนี้สวยขึ้นเยอะเลย ดูโตขึ้นมาก คุณท่านส่งก็ยิ้มและพูดว่า วันถิงแค่ดูเหมือนจะโตแล้ว แต่จริงๆในใจก็ยังเป็นดั่งสาวคนหนึ่งอยู่ อู่ตงไห่พยักหน้าแล้วแกล้งถามว่า คุณอาส่งครับ อายุของวันถิงก็น่าจะถึงอายุแต่งงานแล้ว ไม่ทราบว่าคุณอาได้หาคู่ที่เหมาะสมให้เธอหรือยัง คุณท่านส่งก็นึกถึงเย่เฉิน แต่เสียดายตอนนี้เย่เฉินยังเป็นลูกเขยของตระกูลเซี่ยว เป็นสามีของเซี่ยวสู้หลัน ยังไม่มีการพัฒนาอะไรกับหลานสาวของตนเอง ดังนั้นเขาก็เลยบอกไปว่า อายังไม่ได้หาคู่ให้วันถิง เธอยังอายุไม่มากนัก เรื่องนี้ยังไม่ต้องรีบร้อน อู่ตงไห่ก็รีบพูดว่า คุณอาส่งครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ควรจะรีบร้อนนะครับ เวลามันผ่านไปไวมาก ปีนี้ไม่รีบ ปีหน้าไม่รีบ ปีถัดไปก็จะรู้สึกว่ามันสายไปแล้ว พอถึงตอนนั้นจะมาหาคู่กว่าจะคุยกัน กว่าจะเข้ากันได้ กว่าจะคุยเรื่องงานแต่ง พอแต่งงานก็ตั้งท้องอีกสิบเดือน พอเด็กคลอดออกมาแม่ก็ใกล้จะอายุสามสิบพอดี คุณท่านส่งก็พยักหน้าเห็นด้วยแล้วพูดว่า ที่แกพูดมาก็มีเหตุผล อาจจะจำไว้ เดี๋ยวจะกลับไปลองคุยกับเธอดู โน้มน้าวให้เธอรีบวางแผนเสีย จริงๆแล้วที่คนส่งคิดนั้นจะกลับไปว่าคุยหวานล้อมวันถิงให้วันถิงรีบลงมือเข้าหาเย่เฉิน ไม่ต้องยื้อเวลาอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าอู่ตงไห่กลับคิดว่าตนเองนั้นได้เปิดทางสะดวกแล้วพูดเรื่องสำคัญได้แล้ว ดังนั้นเขาก็พูดอย่างมั่นอกมั่นใจว่าคุณอาส่งครับ ผมเห็นว่าวันถิงและอู่ฉินอายุห่างกันไม่มาก ถึงช่วงที่จะต้องแต่งงานแล้ว และอีกอย่างสองตระกูลเราก็เหมาะสมกันดี คุณอาส่งคิดเห็นอย่างไรครับ เป็นดองกับตระกูลอู่เรากันดีไหมครับ พูดจบอู้ตงไห่ก็ยิ้มหน้าบานมองคุณท่านส่งอย่างคิดว่าสำเร็จแน่นอน เขาคิดว่า พอคุณท่านส่งได้ยินดังนั้นจะต้องรีบตอบรับโดยไม่ลังเลอย่างแน่นอน อู่ฉินที่อยู่ด้านข้างก็จ้องมองคุณท่านส่งอย่างไม่ละสายตา รอคอยว่าคุณท่านส่งจะตอบรับกลับมา แต่ว่าไม่คิดเลยว่าพอคุณท่านส่งได้ยินดังนั้น ก็พูดออกมาแค่สองพยางค์ว่าไม่ได้ พูดจบก็เสริมด้วยสี่พยางค์ว่าไม่ได้เด็ดขาด
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ